ยินดีต้อนรับสู่ช่องกระต่ายสองล้อนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง อุโมงค์ประวัติศาสตร์เป็นอย่างไร และแม่กำปองนาทวีเป็นอย่างไร เดี๋ยวให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันนะครับ และนี่คืออุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ นี่เส้นทางที่เราจะไปกันนะครับ สวัสดีครับ ที่เขาเขาดูอ่า
ไอ
ที่เป็นอุโมงค์ใช่ครับ
อุโมงค์เหรอ อุโมงค์ต้องขับไปทางซ้ายอีก
ต้องขับขึ้นไป
ประมาณสามอ่าสามสามสามกิโล
ครับ สามกิโลแต่ตรงนี้คือน้ำตกเหรอครับ
ครับ ตรงนี้คือน้ำตก
อ๋อ โอเคครับ ประทับตาอุทยานเขา
ครับผม
ตรงนี้เขามีแค่น้ำตกอย่างเดียวนะครับ
ครับผมไออุโมงค์นี้มันเป็นของเอกชน
อืม
มัน
แล้ว แล้วคือถ้าเราไปอุโมงค์นี้ต้องมีค่าเข้าอีกไหมครับ
มีครับผู้ใหญ่น่าจะหกสิบบาท
ครับ
อยู่ที่อุโมงค์
อืม คืออุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างครับ
ที่ผมได้คุยกับเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ คุณลุงแกบอกว่าอุโมงค์ประวัติศาสตร์นะครับ หรืออุโมงค์เขาน้ำค้างเนี่ยต้องเข้าไปอีกประมาณ สาม กิโลนะครับ แล้วก็มีค่าบริการค่าเข้านะครับ อยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ เนื่องจากเขาเป็นของเอกชนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมน้ำตกกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปอุโมงค์ประวัติศาสตร์กันนะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆอุทยานของสะพานแกว่ง <laughs> อุ้ยน้ำ มีปลานะครับ ตรงนี้ ตรงนี้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ วันนี้เป็นวันที่สองพฤษภาคมนะครับ อ่า ที่นี่ไม่มีสัญญาณนะครับ สำรวจน้ำตกเขาน้ำค้างนะครับ เราจะขึ้นไปด้านบนกันนะ น่าจะเดินขึ้นทางนู้นนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เราสามารถกางเต็นท์ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์นะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างนะ เราอยู่จุดนี้นะ เดี๋ยวเราชมน้ำตกกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่อุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างนะ ตรงนี้เขาเป็น เป็นของเอกชนนะ พอดีเมื่อกี้ถามลุงเขานะครับ ลุงเจ้าหน้าที่อุทยานนะ เขาบอกว่าเป็นเอกชนนะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีแม่กำปองนาทวีนะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ ไปทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจ นี่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เราขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้ เขาบอกว่าน้ำตกนะ ใช้เวลา สิบนาที เราไปสำรวจน้ำตกกันครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลย ทางเข้าค่อนข้างจะลึกนะ แต่ว่าบรรยากาศร่มเย็นครับ แล้วก็น้ำใสมาก
ครับและจากจุดนี้เองนะครับ เดินเข้าไปจนถึงน้ำตกเนี่ยประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ
อ่า อากาศค่อนข้างที่จะร่มมากเลย มีผีเสื้อด้วยทุกคน มีผีเสื้อด้วย สุดทางนี้ประมาณ สามร้อย เมตรเนาะ คือมันก็จะมีต้นไม้ที่เราไม่รู้จักนะ ต้นไม้นะครับ นี่เลยเป็นเถาวัลย์สวยงามมากเลย ถ้าน้ำขึ้นสูงอ่ะ ช่วงตรงเนี้ย ตรงเนี้ย น่าจะเป็นที่เหมือนน้ำไหลนะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ตรงนี้ก็คือเป็นที่น้ำไหลเลยนะครับ ด้านบนนี้ต้องเป็นศาลนะครับ เพื่อนๆ เดินขึ้นไปดูกัน อันนี้ไม่แน่ใจครับว่าคืออะไร แต่ว่าตรงนี้จะเป็นหลวง ก็น่าจะเป็น เอ่อ สิ่งที่ปกปักรักษาที่นี่นะ เดี๋ยวเราไปสำรวจด้านล่างกันก่อน เล่นได้แค่ตรงนี้นะ ตรงนั้นน้ำลึกนะครับ อืม ต้องถอดรองเท้าก่อน หิน โขดหินค่อนข้างลื่นนะครับ ลื่น ลื่นอยู่นะ เอาละ เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ กลัวปีนขึ้นไปแล้วจะลงไม่ได้สิ โอเคไป ตรงนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็มีโพรงด้วยตรงนี้ นี่ก็เป็นทางน้ำตกนะ ตรงนี้เขาไม่ให้เล่นน้ำแล้วนะ น้ำค่อนข้างลึกนะครับตรงเนี้ย ตรงนี้เหมือนเป็นโพรงนะ ตอนลงนี่แหละ ค่อนข้างอันตราย
ครับและน้ำตกตาลโหลดนะครับที่นี่นะครับอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างนะครับมีน้ำเล่นตลอดทั้งปีเลยครับขนาดผมเองนะครับมาช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับยังมีน้ำขนาดนี้นะครับถ้าเป็นอ่าฤดูที่เป็นฤดูฝนน่ะคิดว่าน้ำคงจะเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ
ตรงนี้เป็นป่าไผ่นะครับ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะ ผมไม่ได้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราเราต้องเดินถอดรองเท้าไปแล้ว เพราะว่าเราเปียกน้ำไปเมื่อกี้ เดินไปสำรวจคือข้างบนข้างบนอ่าน้ำตกนะครับ สามารถขึ้นไปได้อีกนะ แต่ว่าเป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ เดินเข้าไปถ้าตามป้ายบอกทางนะ เขาบอกว่าประมาณ เจ็ดร้อยเมตรนะครับ เราอยู่กันที่อุโมงค์ประวัติศาสตร์นะครับ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอุโมงค์ที่แบบคอมมิวนิสต์อะครับ ที่เขาที่เข้ามาแบบเก็บตัวกันแอบกันช่วงสมัยสงครามโลกครับ นี่นะเราอยู่อุโมงค์ประวัติศาสตร์นี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าอุโมงค์นะครับ สันติภาพหนึ่งเก้าสามศูนย์ครับ เราเจอ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ จะเข้าอุโมงค์อะครับ
ค่ะซื้อบัตรทางนี้เลยค่ะ คนละหกสิบบาทค่ะ
คนเดียวครับ
คนเดียวนะคะ
มีคนไหมข้างใน
มีค่ะ ตอนนี้มี
นี่ซื้อตั๋วเข้าหกสิบบาทนะครับ
เข้าทางไหนอะครับ
เดี๋ยวเข้าทางนี้นะคะตังทอนสี่สิบบาทนะ
อ๋อลืมครับ <laughs> ขอบคุณครับนะครับ ค่าเข้าหกสิบบาทนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปทางนี้นะพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์นะครับ ก็เขาจะอธิบายถึงอ่าเกี่ยวกับด้านเขาน้ำค้างนะ กับด้านสงครามโลกนะครับ นี่นี่ที่เขาใช้กันในสงครามโลกครั้งที่สองมั้งนะ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนี่แหละ
ครับและจุดที่ผมยืนอยู่นะครับก็คืออุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างนะครับ หรือว่าอุโมงค์ประวัติศาสตร์คอมมิวนิสต์นะครับ ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้ครับในอดีตนะครับเป็นหมู่บ้านคอมมิวนิสต์นะครับ เป็นการสร้างอุโมงค์ในภูเขานะ แล้วก็เพื่อใช้ในการอยู่อาศัยแล้วก็หลบภัยนะครับ ก็หลังจากที่สู้รบกับฝ่ายรัฐบาลมาเกือบ สี่สิบ ปีนะครับพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยก็หยุดการต่อสู้นะครับ อุโมงค์เนี่ยครับอุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างเนี่ยเขาสร้างขึ้นจากดินเหนียวนะครับ และเป็นอุโมงค์ที่มีความใหญ่และยาวที่สุดของประเทศไทยนะครับ ที่ขุดด้วยกำลังคนนะครับ ใช้เวลาขุดอยู่ประมาณ สอง ปีนะครับ ภายในก็จะแบ่งห้องมีช่องทางเข้าทางออกทั้งหมด สิบหก ช่องนะครับ
นี่นะ เมื่อกี้เดินผิด
รากไม้ตรงนั้น นี่เป็นพิพิธภัณฑ์รากไม้นะครับ เมื่อกี้เราเดินไปดูแล้วเนาะ นี่เลย อุโมงค์ประวัติศาสตร์อยู่นี่ นี่คือทางออก โทษนะครับ เข้าทางไหนครับ ขึ้นบันไดใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ เกือบเข้าผิดทางแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ทางเข้าคือเราต้องขึ้นบันไดทางนี้ไปนะครับ นี่นี่ทางขึ้นอุโมงค์พอดีไม่เห็นนะ เดี๋ยวตามลูกศรไปนะครับ ทางนี้ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนแล้วก็เราจะมาออกประตูด้านนี้นะครับ เอ่อ เพื่อนๆที่จะมานะพกน้ำมาด้วยนะครับ หนึ่งขวด อันนี้คือเตานะครับ เตาถ่านนะครับ สมัยก่อนนะ ก่อฟืนด้านนี้ แล้วก็ไปโผล่ตรงนู้นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้เหนื่อยมากเลย <laughs> เป็นห้องครัวนะ ห้องครัว มีแผนกครัวนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าไปในอุโมงค์แล้วนะ ให้เดินตามลูกศรทางนี้นะครับ โอเคครับ นี่คือฐานลับใต้ดินนะ ตอนนี้ผมลงมาในฐานลับใต้ดินนะครับ บอกให้เดินตามลูกศรไปทางนี้นะครับเพื่อนๆ อากาศด้านในค่อนข้างเย็นนะครับ นี่ห้องครัวใต้ดินนะครับเพื่อนๆ ห้องครัวใต้ดินนะ นี่นะ ตรงนี้ไม่มีขั้นบันไดนะครับ ต้องเดินระวังนิดนึงนะ ตามทางมาทางนี้ แล้วก็ นี่คือห้องธุรการนะครับ ก็คิดเงินตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ <laughs> อ๋อ จุดนี้คือที่ที่ฝึกยิงนะครับ นี่เป็นห้องโทรเลขนะครับ ติดต่อสื่อสารตรงนี้นะ ห้องผู้นำไปเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้นำครับ ตรงนี้เหรอครับ ห้องผู้นำ นี่ที่ทำการของห้องผู้นำครับ นี่เลย มีหลักฐานการอยู่นะครับ ทางนี้ไปไม่ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะตรงนี้ ข่าวด้านบนเต็มเลยครับ ทางนี้เหมือนไม่เขาเขาไม่ให้ไปนะ ดีมากเลยครับ นี่มีพรางตัวด้วยครับ นี่ครับ น้องพรางตัวอยู่นะ ทุกคนเห็นใช่ไหม น้องกำลังพรางตัวอยู่ ห้องประชุมนะ ห้องประชุมนะครับ นอนนะ นี่นะ ผมทะลุออกมาจากตรงนี้นะ ต้นไม้นะ โห ที่คนสมัยก่อนเขาขุดโพรงกันได้ไงนะครับ เป็นพิธีนะ เรือนหอนะครับ ตรงนี้ ผมออกมาจากตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ เหมือนผมไม่ได้เดินมาจากทางนี้นะ ที่พักสหายหญิง โอเค เขาแยกกันนะครับ นี่ห้องวิวาห์ห้าดาวเลย นี่เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้หลงในอุโมงค์แล้ว ไม่รู้ไปทางไหน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปอุโมงค์อีกรอบหนึ่งนะ เมื่อกี้เหมือนผมไม่ได้มาทางนี้เปล่า ห้องอุปกรณ์นะครับ ห้องขุด
ครับและบรรยากาศด้านในของอุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ไม่ได้ร้อนเลยนะครับ แต่ทางออกเนี่ย ซึ่งด้วยความที่เขามีทางออกหลายทางเนี่ยทำให้ผมขึ้นลงแล้วก็หลงทางนะครับ ตอนนี้คือผมหลงทางอยู่นะ ไม่รู้ว่าทางออกที่แท้จริงเนี่ยคือต้องไปทางไหน หรือว่ามันออกไปได้ทุกทางอะครับ
กี้ถ้าเราเดินอ่ะเราจะเดินอ้อมไปทางนู้น
แต่คือตอนเนี้ยผมกำลังหาทางออก ที่ออกไปจากอุโมงค์ตรงนั้นให้ได้เลยนะครับผม
ใช่ไหม ไม่มี
ก็พยายามหาอยู่นานเลยครับกว่าจะได้ออกไปนะ
ทางนี้ไม่แน่ใจไปไหนอะ ว่า เป็นทางเย็นครับด้านในแต่ว่ามีกลิ่นของ เอ่อค้างคาวเนาะ ทางนี้เราเดินไปแล้วนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เราไปทางนี้เราไปกลับอ๋อโอเคเราไม่ได้ไปทางนี้นะ อืมทางทางออกคือลงด้านล่างเหรอ แล้วทางนี้ไปไหนเอ่ย ทางนี้ก็เป็นทางออกป่าเหมือนกันนะครับเพื่อนๆทางออกคือเราเดินลงเดินลงด้านล่างนี้นะ อ่า ลงไปลึกมากเลยครับนี่คือสูงมากเลยนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้สูงนะครับแต่ว่า ทางค่อนข้างที่จะ ลึก พอสมควรนะ นะชันมากนะครับแล้วก็ลึกมากด้วยนะถ้าดูจากในกล้องอ่ะอาจจะไม่ ไม่ไม่ลึกนะแต่ว่าดูจากของจริงเนี่ยลึกมากเลยครับ นี่ดูจากข้างบนดิโคตรลึกเลยสูงมากเลยเราขึ้นไปนะ ตรงนี้มีน้ำนะครับค่อนข้างลื่นนะครับเพื่อนๆเดินระวังด้วยนะครับ ทางออกเจอทางออกแล้วครับ สู่อิสรภาพอยู่ตรงนี้นะครับ ทางออกสู่อิสรภาพอยู่ตรงนี้ โอ้ เราถึงทางออกแล้วนี่คืออุโมงค์นะครับทางออกอยู่ตรงนี้นะ คนตอนนี้เราอยู่กันที่ แม่กำปอง ไอ้นี่เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับ มีข้าวหลามมะม่วงนะครับ ข้าวหลามทอด เขาน้ำค้าง วันนี้วันศุกร์ แม่กำปองนาทวี อากาศ ดีที่สุดนะครับ ก็จะมีนี่ที่เป็นทางเข้านะก็จะมีข้าวหลามทอด อันนี้เขาน่าจะเขียนผิดหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าเป็นร้านกาแฟนะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน น่าจะเป็นชื่อร้านเฉยๆนะแม่กำปอง อันนี้เป็นวิถีชาวบ้านนะด้านบนอ่ะ นี่เป็นลำธารนะ นี่เราก็จะเห็นปลาตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ ลำธารนะ แม่กำปอง นาทวีนะเป็นบรรยากาศริมน้ำนะครับตรงนี้นะเรานั่งสามารถนั่งริมน้ำตรงนี้ได้นะเดี๋ยวพาขึ้นไปดู นี่เป็นลำธารนะครับสุดลำธารก็ไปไม่ได้ละนี่ก็เป็นเมนูนะ
ครับและแม่กำปองของนาทวีนะครับก็จะเป็นบรรยากาศริมน้ำนะครับเราสามารถเอาเท้าแช่น้ำได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามช่องกระต่ายสองล้อไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ